กระเสือกกระสนตามไป ถ้าแม้บุญของข้ายังพอมีอยู่บ้าง เราคงได้พบกัน
ข้าพเจ้าบอกให้เปิดประตู
แม่เข้าไปเลยพี่ค่ะ
เจ้าจะเด็ด ถ้าหากว่าเจ้าจะไม่เปิด
เจเด็ด
ข้าพเจ้าจะให้ทหาร
เจ้าเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะลูก เจเด็ด ถ้าเช่นนั้นพังประตูเข้าไปเลยค่ะ
บังอาจมากนะเจ้าเด็ด
ทำไม ทำไมเจ้าจะทำอย่างนี้ลูก เจ้ารู้ไหม ว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ เสียแรงนะ ที่แม่เลี้ยงดูเจ้ามา อบรมสั่งสอนแต่ทำไมทำไม ทำไมต้องทำอย่างนี้
เจ้าจะเด็ด เจ้ามันพูดทยานอยากไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี เจ้าทำให้ลูกสาวของเราเสื่อมเกียรติ น่าจับตัวราชธิดาเราเป็นตัวประกัน รู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั่น แม่นมเหล่าชีเจ้าจะว่ายังไง
หม่อมฉัน ขอให้พระองค์หญิง ทรงลงโทษให้ใจเด็ดให้สาสม กับที่มันได้ก่อกรรมทำชั่ว ไอ้ลูกถอยมันไม่รักดี ถ้ากูรู้ ว่าน้ำนมของกู ให้มึงดื่มกิน ต่อมาแล้วมึงทรยศต่อพ่อเหนือหัว เพลานี้ กูปรารถนาจะตายก็ดีกว่า ที่ได้ขึ้นชื่อ ว่าเป็นลูกของไอ้คนเนรคุณ
เหล่าชี ในเมื่อเจ้าพูดว่าเจ้าไม่รู้เหตุและการกระทำของลูกถอยของเจ้า ข้าพเจ้าก็จะเชื่อ เพราะธาตุแท้ของท่านเป็นคนดี เพราะฉะนั้นแล้ว บ่ายนี้ เจ้าจงนำเจ้าจะเด็ด ขึ้นเฝ้าพระเหนือหัว เพื่อให้ท่านพิจารณาโทษก็แล้วกัน ไปลูก
ถอย แม่น่ะอยากจะตายนะ มึงอยากให้แม่ตายไปต่อหน้าต่อตาเลยหรือยังไง สิ่งที่แม่เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนมา ทำไมมึงไม่จำไม่จำ
ตั้งแต่เล็กจนโต แม่ไม่เคยตีเจเด็ด แต่ครั้งนี้ แม่ตีเจเด็ดเถอะครับ ตีให้สมกับที่แม่รักเลี้ยงลูกมา เจเด็ดทนได้ครับแม
มึงไม่ต้องท้าแม่
่
วันนี้ กูจะตีมึงให้ตายเลยไอ้ลูกไม่รักดี เห็นไหม ว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง ไฟสูงเกินสั่งไฟรักเกินตัว กูอยากจะอวดมันให้ตายให้ตายคามือซะเดี๋ยวนี้ มึงคอยแม่อยู่อย่างนี้นะ กูตีมึงกูก็เหนื่อย กูแก่แล้ว เดี๋ยวกูจะไปหาน้ำกิน อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวกูจะพามึงขึ้นฟ้ามาเหนือหัวไอ้ลูกชั่ว
ท่านเจเด็ด นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ท่านเจเด็ด ทำไมเนื้อตัวเป็นแบบนี้ไปหมดเลยใครทำร้ายท่านพี่บอกข้าพเจ้ามังตรา
อันลักษณะบุรุษนั้น มาดว่าจะเลวทรามต่ำต้อยด้วยวิทยาการใด ก็ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุรุษ แต่ถ้ามันขาดซึ่งด้วยความกล้าหาญแล้วไซ ก็จะเป็นที่น่าเย้ยหยันแก่คนทั้งปวง ข้าพเจ้าเกรงว่า ต่อไปในภายเบื้องหน้า ท่านจะประพฤติตนไม่สมกับเป็นกษัตริย์ชาติอาชาใน
พี่ท่านเจเด็ด ข้าราชบุตรมังตรา เพียงแค่นึกสนุก มิได้หวังทำลายพี่ท่านเจเด็ด ให้เกิดเรื่องหมางใจ การใดเล่า ที่ข้าพเจ้าราชบุตรมังตรา จะได้ถ่ายบาป ที่ได้สร้างไว้กับพี่ท่านเจเด็ดบอกข้าพเจ้ามาเถิด
ความผิดของพระเจ้าครั้งนี้ คงไม่พ้นความตาย มีหนทางเดียว
บอกข้าพเจ้ามาเถิดพี่ท่าน
ที่อาจทำให้ข้ารอดได้ นั่นคืออาจารย์มังสินทูแห่งวัดกุโสดร
พระคุณเจ้า ช่วยเหลือพี่ท่านได้อย่างนั้นเหรอมันเข้าให้ก่อน
เป็นยังไงเล่า ได้สำนึกบ้างหรือยัง ว่าสิ่งที่เจ้าทำมันไม่ถูกมันไม่ถูก
ลูกพร้อมแล้ว ที่จะไปรับมายาครับแม่
ที่หักกิ่งโพลองนั่นไป ไปรับโทษทันเดี๋ยวนี้